โอเคครับ จากวันก่อนเราคำนวณ power หา power ในวงจร R ที่เป็นต่ออนุกรมขนานกันนะครับ โดยใช้ MATLAB นะครับ MATLAB คำนวณออกมาแล้วนะครับ ได้ 400 วัตต์ เดี๋ยวเรามาคำนวณมือกันว่าตรงไหม ตัวอย่างอยู่ที่หน้า 69 อันนี้เราอิงจากหนังสือ Electrical Circuit นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ตัวอย่างข้อ 2.34 นะครับ Using series and parallel resistance combination, find the equivalent resistance seen by the source in the circuit of fig, find the overall absorbed power by the resistance network นะครับ ก็คือให้หาค่า power จากวงจรที่ตัว R ที่ต่อนะครับ เดี๋ยวเราลองไปคำนวณกันดูนะครับ โอเค จากสูตรนะครับ มันก็สูตรหา power ก็คือ P เท่ากับ V คูณ I นะครับ แต่นอกจากเพราะฉะนั้นจากตัวอย่างนี้ก็คือเรามีแรงดันแล้ว 200 โวลต์ ทีนี้ต้องหา I I ก็จะเท่ากับ V ส่วน R นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหา R รวมทั้งหมดก่อนนะครับ แต่แล้วเราก็เอาไปคำนวณหากระแสได้นะครับ ซึ่งมันก็จะใช้ขั้นตอนที่เหมือนสองเหมือนหลาย step ขึ้นนะครับ คือต้องไปหา R เสร็จ R เสร็จก็ต้องมาหา I I เสร็จก็ต้องเอาไปคูณกับ V เพื่อได้ P เพื่อได้ power นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราแม่นๆสูตรหน่อย เราก็จะรู้ว่าจริงๆ เราสามารถหา power ในรูปของ V กับ R ได้เลย โดยไม่ต้องไปหา I นะครับ เพราะโดย P เนี่ยมันก็จะเท่ากับ V คูณ I ใช่ไหมครับ โดย I ก็เท่ากับ I ก็เท่ากับ V ส่วน R เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับ V กำลังสองส่วน R โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราหา R ได้นะครับ เราก็ไปหา power ได้เลย ก็จะเร็วขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปหา I อีกทีนี้ก็ลองมาดูนะครับ R ลูปแรก อันนี้อนุกรมกันนะครับ ก็จะเป็น 60 60 บวก 80 บวก 20 เท่ากับ 100 160 นะครับ โอเค ชุดแรก 160 ก็จะมาขนานกับตัวนี้ต่อนะครับ ก็จะเป็น 160 โอห์มขนานกับ 160 โอห์ม เพราะฉะนั้น R 2 ตัวถ้าขนานกัน R กี่ตัวขนานกันก็เอาจำนวนตัว มาหารนะครับ โดยเอาค่าของตัวเองตั้งนะครับ 160 อันนี้มี 2 ตัวก็หาร 2 นะครับ ก็เท่ากับ 80 โอห์ม โอเค ชุดตรงนี้ได้ 80 นะครับ นี้ 80 80 ก็ไปอนุกรมกับ 28 แล้วอนุกรมกับ 52 นะครับ 28 บวก 52 ได้ 80 80 บวก 80 ก็เท่ากับ 160 โอห์มนะครับ โอเค ชุดนี้มา 160 โอห์ม จะเห็นว่า 160 โอห์ม ก็จะมาขนานกัน 160 โอห์มอีกนะครับ 160 โอห์มขนานกับ 160 โอห์ม โอเค ขนานกับ 2 ตัวก็ เอา 160 ตั้งหาร 2 เลยนะครับ ก็เท่ากับ 80 โอห์ม โอเค ตรงนี้ได้ 80 แล้ว 80 อนุกรมกับ 20 ก็จะเป็น 80 โอห์ม บวก 20 โอห์ม เท่ากับ 100 โอห์ม โอเค นะครับ ก็ถ้าวาดวงจรใหม่ก็ แล้วก็จะเป็น 100 โอห์ม อันนี้ก็บวกลบ 200 โวลต์ นะครับ ทีนี้หา power เมื่อกี้ก็ P เท่ากับ V กำลังสองส่วน R นะครับ V ก็คือ 200 โวลต์ 200 200 กำลังสอง ส่วนด้วย 100 นะครับ 200 กำลังสองส่วน 100 ก็เท่ากับ 200 คูณ 200 หารด้วย 100 โอเค แล้วก็ตัด 0 0 0 0 ใช่ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับ 400 เพราะฉะนั้น P ก็เท่ากับ 400 วัตต์นะครับ ก็ตรงกับ ใน MATLAB นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหา power ในรูปแบบของ V กับ R นะครับ โดยไม่ต้องไปหา I ก็จะเร็วขึ้นนะครับ ลองฝึกทำกันดูนะครับ